พระขาวโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะพระขวโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะพระขวโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะธรรมะสวัสดีครับการฟังธรรมนั้นคือสิ่งที่ดี ผู้ที่ได้ฟังธรรมะเป็นประจำย่อมมีโอกาสได้รับธรรมะจากคำสอนของพระพุทธเจ้าไม่มากก็น้อยการฟังธรรมะก่อนนอนนั้นได้บุญได้อานิสงส์และเป็นการเตรียมตัวเพื่อปล่อยวางจากความทุกข์และความเหนื่อยล้าต่างๆเมื่อจิตใจ ได้สงบลงจากอนิสขงของการฟังธรรมแล้วเราก็จะตื่นเช้าขึ้นมาด้วยความแจ่มใสสดชื่นเบิกบานและเตรียมพร้อมในการดำเนินชีวิตประจำวันต่อไปการเปิดธรรมะฟังเบาๆก่อนนอนจนเผลอหลับไปอย่างน้อยในช่วงแรก ของการฟังเราจะยังได้รับฟังธรรมะและได้เรียนรู้คำสอนอยู่บ้างเป็นการขัดเกลาจิตใจตัวเองก่อนเข้านอนเสียงสวดมนต์หรือเสียงการบรรยายธรรมนั้นเป็นทํานองที่ราบเรียบเป็นช่วงของขึ้นเสียงที่ฟังแล้วทำให้เรารู้สึกสุข สงบสบายใจจะช่วยให้นอนหลับได้อย่างผ่อนคลายร่างกายรู้สึกปลอดภัยและได้รับการพักผ่อนเต็มที่ธรรมะของพระพุทธเจ้านั้นนั่งนอนยืนเดินเขาไม่ได้ห้ามนอนฟัง ปล่อยให้หลับไปเลยก็ดีฟังเทปไม่ทันจบก,ก็หลับไปเลยก็ดีมันก็มีประโยชน์อยู่บ้างแต่การฟังธรรมหากต้องการให้ได้ประโยชน์ที่สุดคือการฟังขณะจิตตื่นจิตนิ่งและจิตสงบคือการใช้ความรู้สึกของเราไว้ที่ตรงนั้นไม่ต้องส่งจิต ออกไปภายนอกให้รู้สึกอยู่กับตัวของเราเองไม่ไปคาดหมายปรุงแต่งอะไรหรือตีความหมายอะไรให้มากมายเพราะในขณะที่ฟังจิตของเราย่อมได้รับความสงบและจิตที่สงบจะเกิดความสุขในขณะที่ฟังเทศ การฟังธรรมเพื่อให้เกิดบุญบาร,รมีต้องอยู่ในภาวะที่จิตสงบพร้อมที่จะรับฟังบางคนก็ชอบเปิดฟังธรรมก่อนนอนเพราะรู้สึกลื่นหูและทำให้หลับสบายแต่ก็เกิดความสงสัยว่าการนอนฟังธรรมแล้วเผลอหลับไปจะได้บุญไหม หรือจะเป็นบาปหรือเปล่าลองมาฟังคำตอบจากคลิปธรรมะนี้ครับหากนอนฟังธรรมจนหลับแสดงว่าธรรมะทำให้จิตใจสงบแล้วก็เข้าผวังไปเลยซึ่งจะว่าดีก็ดีจะว่าไม่ดีก็ได้ที่ว่าดี พราะจิตสงบร่างกายได้รับการพักผ่อนเต็มที่ที่ว่าไม่ดีเพราะเป็นการสร้างนิสัยต่อไปพอไปฟังธรรมะที่ไหนหรือจิตสงบเมื่อใดจะเกิดอาการง่วงได้ง่ายคนที่ฟังธรรมด้วยความเคารพชาติก่อนเคยเกิดเป็นนักปรา์ราชบัณฑิต จึงสนใจและเอาใจจดจอ่ออยู่กับการฟังตลอดเวลามีความกระตือรือร้นในทางก้าวหน้าอยู่เสมอจึงฟังด้วยความสุขใจเอิบอิ่มใจอย่างยิ่งการฟังธรรมจึงควรฟังด้วยความเคารพตั้งใจคิดรองหรือจะนอนฟังก็ได้ แต่ถ้านานไปจนฟังเพื่อหลับง่ายเราจะได้ประโยชน์ที่ดีที่สุดจากธรรมะได้อย่างไรการฟังธรรมมีอาน,นิสงส์ห้าอย่างคือ 1. อัจจตังสุนาติได้ฟังสิ่งที่ยังไม่เคยฟังและได้เรียนรู้ สิ่งที่ยังไม่เคยเรียนรู้ 2. ส,สุตังปริโยธทะเปติสิ่งที่เคยได้ฟังแล้วก็จะทำให้เข้าใจชัดเจนจ่มแจ้งยิ่งขึ้น 3. กังขังวิหะนติสามารถแก้ข้อข้องใจบรรเทาความสงสัยในเรื่องนั้นๆได้ สคิตติงบุชงกะโรติทำความเห็นให้ถูกต้องตามทํานองของธรรม 5. จิตตมัสสะปรับสีทตัติจิตใจย่อมผ่องใสคือสะอาดสงบและสว่างในธรรมมัดส่วนสูตรกล่าวว่า อานิสงในการฟังธรรมมี5ประการได้แก่ 1. ผู้ฟังย่อมได้ฟังสิ่งที่ยังไม่เคยฟัง 2. ย่อมเข้าใจชัดสิ่งที่ได้ฟังแล้ว 3. ย่อมบรรเทาความสงสัยเสียได้ 4. ย่อมทำความเห็นให้ตรงถ้าจิตของผู้ฟังย่อมเลื่อมใสพระพุทธเจ้าทรงได้ตรัสไว้ว่าการเกิดเป็นมนุษย์ก็เป็นของยากการได้ยินได้ฟังธรรมะก็เป็นของยาก ถึงแม้ในสมัยนี้จะมีการแสดงธรรมอยู่อย่างสม่ำเสมอแต่ความยากนั้นมันไม่ได้อยู่ที่ว่าไม่มีการแสดงธรรมความยากนั้นอยู่ที่ใจของคนที่ไม่อยากจะฟังธรรมต่างหากเพราะในใจของคนส่วนใหญ่ยังมีกิเลสครอบงำอยู่ กิเลนนี้ถ้าเปรียบเทียบก็เป็นเหมือนกับก้อนเมฆก,ก้อนใหญ่ๆส่วนธรรมะก็เปรียบเหมือนกับแสงสว่างของดวงอาทิตย์ถ้าดวงอาทิตย์ถูกก้อนเมฆมาบดบังไว้แสงสว่างของดวงอาทิตย์ก็ไม่สามารถที่จะฉายลอดออกมาได้ ันใดจิตใจของผู้ที่มีกิเลสหนาถึกปกคุมหุ้มห่ออยู่จะเป็นจิตใจที่ไม่ชอบฟังธรรมะลองถามตัวเราเองดูสิว่าปีหนึ่งหนึ่งเราฟังธรรมะกันมากน้อยสักเพียงไรทางทางที่ธรรมะก็มีอยู่ทั่วไป เดี๋ยวนี้ก็มีธรรมะไปถึงที่บ้านเปิดวิทยุก็ฟังได้โทรทัศน์ก็มีการแสดงธรรมกันแต่ส่วนใหญ่เวลาโทรทัศน์ช่องไหนมีการแสดงธรรมคนดูมักจะย้ายช่องกันกดรีโมทเปลี่ยนช่องกันเสียส่วนใหญ่นี่ จึงทำให้เป็นความยากขึ้นมาทางทั้งที่ธรรมะเป็นของที่ประเสริฐเลิศโลกยิ่งกว่าสิ่งอื่นใดในโลกเมื่อเปรียบเทียบถึงคุณค่าของธรรมะแล้วไม่มีอะไรจะมีคุณค่ายิ่งกว่าหรือดีเท่ากับธรรมะแม้แต่ชีวิตของเราเองนั้น พระพุทธเจ้าก็ยังทรงสอนให้สละเพื่อรักษาธรรมะเพราะธรรมะจะเป็นสิ่งที่ดูแลรักษาจิตใจให้เจริญรุ่งเรืองให้ไปสู่สุปติให้มีแต่ความสุขความเจริญชีวิตที่ปัสจากธรรมะนั้นอยู่ไปก็เปล่าประโยชน์ เพราะจิตใจที่ขาดธรรมะก็จะเป็นจิตใจที่มีแต่ความรุ่มร้อนมีแต่ความทุกข์มีแต่กองเพลิงที่คอยเผาผลาญอยู่เสมอถ้ามีชีวิตอยู่โดยที่ไม่มีธรรมะก็สู้ไม่มีเสียดีกว่าอย่างที่พระพุทธเจ้า ได้ทรงสอนให้รักษาธรรมยิ่งกว่าชีวิตถ้าจะต้องอดตายเพื่อรักษาสินก็ให้ตายไปดีกว่าที่จะเสียสินแต่บางคนกับคิดตรงกันข้ามคิดว่าชีวิตนี้สำคัญจะต้องรักษาให้ได้ด้วยทุกวิถีทาง ถ้าจะต้องรักขโมยอาหารมาก็จะรักขโมยมาถ้าจะต้องฆ่าสัตว์ตัดชีวิตยิงนกตกปลาเพื่อจะได้อาหารมาเลี้ยงชีพก็จะทำนี่ก็เกิดจากจิตใจที่มีกิเลสความมืดบอดครอบงำนั่นเองทำให้ไม่รู้ว่าอะไร เป็นสิ่งที่มีคุณค่าแก่ชีวิตกลับไปเห็นชีวิตเป็นสิ่งที่มีคุณค่ากว่าศีลธรรมแต่หารู้ไม่ว่าอยู่แบบไม่มีศีลธรรมนั้นก็จะเป็นมนุษย์ได้เพียงชาตินี้เท่านั้นเพรหลังจากที่ตายไปแล้วจิตใจที่ไม่มีศีลธรรมนั้น ยอมต้องกายเป็นเดรัจฉานเป็นเปรตเป็นสัตว์นรกไปตามเหตุปัจจัยคือการทำบาปทำกรรมนั่นเองแต่เป็นสิ่งที่ปุถุชนธรรมดาอย่างเราอย่างท่านที่มีกิเลสตัณหาครอบงำจิตใจจะรู้เห็นได้ ไม่มีดวงตาเห็นธรรมอย่างพระพรุทธเจ้าอย่างพระอาหารหันตสาวกทั้งหลายท่านได้ปฏิบัติชำระกำจัดกิเลสตัณหาอาวิชาโมหะความมืดบอดที่ครอบงำจิตใจจนหมดสิ้นทำให้ทรงรู้ทรงเห็นในสิ่งต่างๆที่บคุคคล ที่มีกิเลสตัณหาโมหะาอาวิชชาครอบงำอยู่ไม่สามารถเห็นได้คือทรงเห็นนรกเห็นสวรรค์เห็นมรรคผลนิพพานเห็นการเตียนไหวตายเกิดเห็นกรรมและวิบากเห็นว่าสัตว์ชนิดนี้บุคคลชนิดนี้ทำกรรมชนิดนี้จะต้องไปเกิด ไปสวยบากกรรมชนิดนี้นี้เป็นต้นทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ล้วนเป็นอนิจจงทุกขังอนัตตามีการเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วต้องดับไปเป็นธรรมดาเวลาได้มาก็ดีอกดีใจแต่เวลาสูญเสียไปนี่ น้ำตาแทบกระเด็นร้องห่มร้องไห้เศร้าโศกเสียใจกินไม่ได้นอนไม่หลับบางคนถึงกับไม่สามารถทนอยู่ต่อไปต้องทำร้ายชีวิตของตนเองเพราะไปหลงติดอยู่กับสิ่งที่เป็นอนันจังทุกขขังอนัตตานั่นเอง ไม่มีแสงสว่างแห่งธรรมไม่มีธรรมะมาคอยกระซิบคอยบอกคอยเตือนคอยเหนี่ยวรั้งจิตใจแต่สิ่งที่จิตใจต้องการนั้นคือความสงบปัสจากความวุ่นวายกับเรื่องราวต่างๆจึงต้องสแสวงหา ที่สงบสงัดวิเวกต้องออกจากบ้านจากเรือนเพราะอยู่ในบ้านในเรือนมีแต่เรื่องวุ่นวายต่างๆไม่รู้จักจบจักสิ้นหมดเรื่องนี้ก็มีเรื่องนั้นเข้ามาหมดเรื่องนั้นก็มีเรื่องนี้เข้ามาเพราะเมื่ออยู่กับคนแล้ว ก็จะเป็นอย่างนี้เพราะคนนี่แหละเป็นตัวยุ่งที่สุดคนที่มีกิเลสนี้เป็นตัวยุ่งมีปัญหามากเพราะไม่รู้จักคำว่าพอนั่นเองความสุขที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ว่านัตติสันติปรังสุขขังสุขอื่นใดเสมอความสุข ที่เกิดจากความสงบนั้นไม่มีในโลกนี้จงอย่าไปหาอะไรในโลกนี้เลยอย่าไปคิดว่าสิ่งต่างๆในโลกนี้มีความวิเศษวิโสตามที่กิเลสตัณหาคอยกระซิบคอยบอกเลยต้องเอาธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้ามากระซิบใจ พระพุทธเจ้าทรงตัดว่าความสุขที่แท้จริงความสุขที่ประเสริฐเลิศโลกก็คือความสุขที่เกิดจากการปฏิบัติธรรมความสุขที่เกิดจากความสงบนี่เองเพราะฉะนั้นอย่าไปยึดอย่าไปติดอย่าไปอาศัยเงินทองมากจนเกินเหตุ อาศัยเท่าที่จำเป็นพอซื้ออาหารมากินก็พอแล้วส่วนสิ่งอื่นๆอย่าไปสนใจเรื่องจะเอาเงินไปเที่ยวที่นู่นที่นี่เอาเงินไปซื้อของฟุ่มเฟือยต่างๆซื้อแก้วแหวนจินดาเพชรอินจินดาหรือสิ่งต่างๆอะไรนั้นอย่าไปหลงอยากอย่าไปหลงทำเลย เพราะเมื่อทำไปแล้วจะติดเป็นนิสัยขึ้นมาเวลาไม่ได้ทำจะเกิดความทุกข์ขึ้นมาแต่ถ้าฝึกหัดอยู่อย่างเรียบง,ง่ายอยู่อย่างมักน้อยสันโดษเอาเท่าที่จำเป็นก็จะไม่ทุกข์ไม่เดือดร้อนไม่บุ่นวายใจร่างกายต้องการอะไรมากน้อยเพียงไร ก็เอาเท่านั้นก็พอแต่ถ้ารู้จักใช้แบบประหยัดใช้เท่าที่จำเป็นแล้วรับรองได้ว่าจะมีเงินทองเหลือใช้จะไม่เดือดร้อนกับเรื่องเงินทองแล้วจะมีเวลาไปปฏิบัติธรรมทำจิตใจให้สงบแทนที่จะต้องเสียเวลา ไปกับการทำมาหากินหาเงินหาทองให้ได้เงินได้ทองมาแล้วก็ต้องเสียเวลาไปกับการใช้เงินใช้ทองอีกหรือไม่มีเวลามาทำจิตใจให้สงบไม่มีเวลามาปฏิบัติธรรมจิตใจจึงมีแต่ความหิวความกระหายเพราะไม่ได้ฟังธรรมและปฏิบัติธรรม เพราะการฟังธรรมเป็นของยากนั่นเองการฟังธรรมเปรียบเสมือนการสร้างถ้ำให้แก่จิตใจถ้าท่านสร้างถ้ำไว้ในจิตใจอยู่ด้วยความสงบฟังไปก็เกิดความรู้ความดีมีพลังและปัญญาอานิสงส์ หรือผลดีอันเกิดจากการฟังนั้นมีประโยชน์มากมายหลายสถานเช่นทำให้ได้ฟังเรื่องใหม่ฟังเรื่องที่ยังไม่เคยได้ยินไม่เคยได้ฟังมาก่อนได้ใส่ใจในเรื่องเก่าทบทวนหวนคิดถึงอดีตชีวิตที่ผ่านมาบรรเทาความกังขา ปิดประตูความกังวลสงสัยเสียได้เป็นสัมมาทิฏฐิไม่เข้าใจสิ่งใดในทางที่ผิดมีสติมั่นคงมีสติดีจริตไม่แปรปรวนทวนกระแสสิ่งสำคัญที่สุดการฟังธรรมต้องมีหลักสามประการคือตั้งใจฟัง ตั้งใจทำและตั้งใจนำไปปฏิบัติท่านจะได้ประโยชน์สวทิผลของท่านโดยเฉพาะบางคนก็ไม่ตั้งใจจําไม่ตั้งใจฟังไม่ตั้งใจปฏิบัติจําได้บ้างไม่ได้บ้างก็ถิงไปถ้าฟังได้ประโยชน์โทษไม่มีฟังดี ย่มมีปัญญาหากฟังไปหลับไปหรือคุยกันผลสุดท้ายไม่รู้เรื่องจำไม่ได้และไม่รู้จะเอาอะไรเป็นข้อปฏิบัติผู้ที่ฟังได้ผลไม่เท่ากันบางคนตั้งแต่ต้นกำหนดจดจำนำไปปฏิบัติแน่นอน บางคนก็สับสนชนปลายไม่เข้าใจในการฟังนี่แหละท่านสาธุชนทั้งหลายไม่ใช่จะเข้าใจทุกคนไม่ใช่รู้ทุกคนตั้งมั่นฟังมั่นจำามั่นจดสิ่งใดงามอย่าได้งดมั่นจด มันจำเป็นตำราเอาตาช่างเข้ามาดูเอาตาชูเข้ามาชั่งไม่ใช่ฟังแล้วทิ้งไปเลยไม่ได้เรื่องจุดประสงค์ของการฟังก็เพื่อรู้แล้วนำไปคิดเพื่อไขรวรปัญญาเห็นว่าถูกต้องสอดคล้องด้วยเหตุผล ก็นำไปใช้ได้นำเอาไปใช้ประโยชน์หลีกเลี่ยงที่เป็นโทษต่อชีวิตอย่างมณดิท่านกล่าวไว้ว่าผู้แล้วคิดพิจิตตูรู้แล้วเงียบได้เป็นศัตรูรู้แล้วปฏิบัติขจัดศัตรูรู้แล้วทำยิ่งจะยิ่งด้วยศัตรู รู้มากไม่ปฏิบัติธรรมไม่มีกิจกรรมที่มีประโยชน์ต่อชีวิตก็ไม่มีประโยชน์อันใดบทสวดมนต์ก่อนนอนนับเป็นวิธีหนึ่งที่ทำให้เรามีความสุขขึ้นได้โดยที่ในแต่ละวันเราต้องพบเจอกับเรื่องราวมากมายทั้งเรื่องที่ทำให้ชีวิต เป็นสุขไปจนถึงเรื่องราวแย่ๆที่ทำให้ชีวิตวุ่นวายเมื่อกลับถึงบ้านเราต่างก็ต้องการเวลาพักผ่อนอยากนอนหลับสบายเพื่อลืมเรื่องราวแย่ๆการท่องบทสวดมนต์ก่อนนอนจะช่วยให้เรามีสมาธิจิตใจสงบ องใสอีกทั้งยังเป็นการแพ่ส่วนบุญส่วนกุศลที่ได้ทำมาในแต่ละวันให้กับเพื่อนมนุษย์หรือสัประสัตว์ต่างๆบนโลกเมื่อเรามีสมาธิจิตใจเย็นลงจะทำให้เรานอนหลับสบายตื่นเช้ามาจะรู้สึกสดใสพร้อมที่จะสู้ ไปกับงานหรือการเรียนได้อย่างมีความสุขซึ่งในบทสวดมนต์ก่อนนอนนั้นไม่ว่าจะเป็นบทใดก็ตามวนแล้วแต่มีอนุภาพในตัวเองอยู่มากมายอีกทั้งยังแฝงไปด้วยข้อคิดดีๆที่จะเป็นหลักนำทางให้เราดำเนินชีวิต ในทุกๆวันไปอย่างราบรื่นฉะนั้นการสวดมนต์ก่อนนอนถือว่าเป็นเรื่องที่ดียิ่งปฏิบัติทุกวันก็จะส่งผลที่ดีในเรื่องของสมาธิปัญญาทำให้ใจของเราสามารถพิจารณาเรื่องราวต่างๆได้อย่างละเอียดรอบคอบและใจเย็น มากขึ้นก่อนเริ่มการสวดมนต์ก่อนนอนเราจะต้องทำสมาธิและจิตใจแน่วแน่จุดจออยู่กับบทสวดมนต์ไม่เอาใจไปตามสิ่งรบกวนรอบข้างหรือถ้าหากใครไม่สามารถทำได้อาจลองสวดมนต์ช้าๆเป็นจังหวะ ให้ราลึกถึงองค์พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์หากการปฏิบัติสำเร็จและเป็นประจำสม่ำเสมอก็จะส่งผลดีต่อตัวเราเป็นอย่างมากในทุกด้านเริ่มทำกันเสียตั้งแต่ตอนนี้เลยคนในสมัยพุทธกาล ให้ความสำคัญแก่การฟังธรรมอย่างมากโดยไม่ให้เรื่องอื่นๆมาเป็นอันตรายต่อการฟังธรรมในปัจจุบันนี้เราอาจจะรู้สึกว่าการฟังธรรมนั้นหาโอกาสได้ง่ายเพราะสามารถฟังได้จากอินเทอร์เน็ตหรือแอปพลิเคชันในหลายช่องทาง แต่ในความเป็นจริงหากเราพิจารณาระยะเวลาตลอดสังสารวัตรแล้วเราย่อมเห็นได้ว่าการได้ฟังธรรมของพระพุทธเจ้านี้เป็นโอกาสที่ยากอย่างยิ่งดังที่เราจะได้เห็นว่าคนในสมัยพุทธกาลได้ให้ความสำคัญแก่การฟังธรรม และไม่ยอมให้เรื่องอื่นๆมาเป็นอันตรายแก่การฟังธรรมอน่เมื่อเราได้มีโอกาสอันดีแล้วเราจึงไม่ควรปล่อยโอกาสอันนี้ผ่านเลยไปจึงควรที่จะแบ่งเวลาเพื่อฟังธรรมตามที่สมควรแก่ธรรมครับ